กลับมาติดตามเที่ยงบันเทิงสดกันต่อนะคะต้องขอแซวคุณนิดหนึ่งเมื่อวันศุกร์เห็นใน IG
ครับ ทำไมจ๊ะ โอ้โหยังไง
คุณนิวหนวดคะคุณตามบูมกับพิ้งค์พลอยไปอยุธยาเลยเหรอคะ
ไปเลยครับผมอยากไปจอยงานนี้อยากไปให้กำลังใจน้องๆนะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับผมประจำปีเลยนะของจังหวัดอยุธยากับงานนี้เลยนะครับยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนั่นเองครับผมบูมกับพิ้งค์พลอยเนี่ยเขาไปร่วมแสดงแสงเสียงนะที่วัดมหาธาตุคุณดาวยิ่งใหญ่มากเลยดูนะ
เฮฮ้ย ค่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้สวยมากพิ้งค์พลอยลูกสาวฉัน
inner จริงคือ inner นางดีมาก
สวยมาก
นะฮะนางรับบทเป็นพระศรีสุริโยไทยนะส่วนคุณบูมเนี่ยรับบทสำคัญเหมือนกันเป็นคุณทองด้วงนะครับหรือว่ารัชกาลที่1นั่นเองบอกเลยว่างานนี้เนี่ยทั้งคู่หายเหนื่อยเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปซ้อมกันหลายวันมากๆเลย
อ๋อ ค่ะ
นะฮะก็เรียกว่าจัดเต็มคือไม่ใช่แค่2คนนี้นะจะบอกว่า production ต่างๆนี่ไงแสงสีเสียงต่างๆและดูคุณดูช้างนะเนี่ยเขาสามารถเอาช้างมาแบบนั่งเรียงกันช้างชนช้างก็มี
โห เฮ้ยแก ขนลุกแล้วเป็นช้างเผือกด้วยป้าสีอ่ะ
จริงคือแบบสวยมากนะฮะแล้วก็แบบว่ามีแบบระเบิดมีเอฟเฟกต์ต่างๆตื่นตาตื่นใจนะฮะ
โห
production จัดเต็มและนักแสดงร่วมกว่า100ชีวิตทีเดียวครับคุณดาวครับ
แกขลังมากเพราะว่านี่คือสถานที่จริงด้วยนะคะแล้วก็แฟนๆที่อยากจะไปร่วมชมหาซื้อบัตรได้เลยที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะตั้งแต่วันนี้ยาวๆไปจนถึง
ครับ
29 มกราคมหรือจะไปซื้อหน้างานก็มีจำหน่ายนะแล้วก็ confirm ว่าเจอบูมและพิ้งค์พลอยทุกรอบค่ะทั้งคู่อินมากๆถึงขนาดบอกว่าโอ้โหบทเนี่ยคือเข้าไปอยู่ในตัวเข้าไปอยู่ในสายเลือดเลย
เป๊ะ
อิฐแดงด้านหลังนี้ เป็นอิฐแห่งกรุงศรีอยุธยา เรานำไปรอบครอบคลุมเขตขัน เกาะแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
การในครั้งนี้หาใช่เหตุต้องละเลยไม่
และตอนเอาจริงจำได้
ไม่ได้ <laughs>
เป็นคำที่แบบว่าไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วยาวมากซึ่งต้องจำให้ได้
ยากมาก ใช่ค่ะ ถูกต้องและต้องเข้าใจความหมาย
คนดูแบบเต็มทุกที่นั่งยืนข้างๆ
เต็มอ่ะ
2,000 กว่าคนได้ ก็งานใหญ่มากเหมือนกันนะในสำหรับในชีวิตเราที่แบบคนดูเยอะขนาดนี้แล้วเราได้เห็นใกล้ๆขนาดนี้
ใช่ค่ะ ใช่ เต็มที่
ต้องทำกันบ้านหนักๆ
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศจริงๆ ว่าตอนที่เราทำการแสดงอ่ะ
ยิ่งใหญ่มาก
มีทั้งคนดูแสงสีเสียงเอ่ยแล้วก็ทุกอย่างองค์ประกอบนักแสดงร่วม
คือคุ้มอ่ะมาคือยังไงก็คุ้มแน่นอนนะคะ
มานั่งดูบรรยากาศก็คุ้มแล้วเนาะ
คือ เนาะจริงๆอยากให้ทุกคนมาคือมันคุ้มค่ามากๆเลยค่ะใช่
หูขนลุกมากเลยอ่ะเหมือนไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็ไปรับอ่รรถรสต่างๆด้วยนะคะเขาจะมียาวๆจนถึง
ครับ ใช
29 มกราก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์หรือว่าจะไปซื้อที่หน้างานก็ได้ค่ะ
ครับย้ำอีกครั้งว่าเจอบูมกับพิ้งค์พลอยทุกรอบนะครับผม